Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทัศน์ทัพสุริ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักทัพสุริ พบกันอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify แล้วก็ TikTok นะครับ คุณผู้ชมครับเคยได้ยินประโยคที่เขาพูดกันว่ามื้อเช้าสำคัญที่สุดไหมครับ แน่นอนเลยครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันจนคุ้นหูเลยอย่างผมก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับและด้วยการที่ได้ยินกันมาบ่อยๆพบเห็นกันมาบ่อยๆนี่นะครับหลายคนก็เชื่อไปแล้วครับว่าถ้าข้ามมื้อเช้าไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพของเราครับแต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประโยคนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขายซีเรียลเท่านั้นครับแล้วการข้ามมื้อเช้าไปมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพของเราอย่างที่ใครหลายๆคนคิดครับพูดถึงมื้อเช้านะครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันยังไม่มีมื้อเช้าด้วยซ้ำครับถ้าเราย้อนกลับไปหลายร้อยปีนะครับในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยอาหารเช้าเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันนะครับอย่างที่เราเป็นทุกวันนี้พูดอีกอย่างหนึ่งคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้กินกันเป็นเวลาครับก็คือหิวเมื่อไหร่ก็กินนั่นแหละครับไม่ได้มีเวลามากำกับแต่ละมื้อว่าต้องกินกี่โมงกี่โมงแต่ว่าเน้นกินให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตมากกว่าครับอย่างในสมัยโรมันนะครับเมื่อก่อนเขาเชื่อกันว่ากินอาหารแค่วันละมื้อเนี่ยจะทำให้มีสุขภาพที่ดีครับหรือว่าในยุโรปยุคกลางเนี่ยนะครับการกินมื้อเช้าก็เป็นกิจวัตรของชนชั้นสูงเท่านั้นครับแล้วก็มีแค่พวกคนป่วยคนแก่เท่านั้นที่เขาจะแนะนำให้กินมื้อเช้ากันแต่ส่วนใหญ่นะครับเขาก็มักจะข้ามมื้อเช้ากันไปไปกินอีกทีตอน 11 โมงนะครับหลังจากที่ทำงานรอบเช้าเสร็จแล้วจนมาถึงในช่วงศตวรรษที่ 16 นะครับคุณผู้ชม ประเทศอังกฤษเนี่ยเขามีการบัญญัติคำว่า breakfast หรือว่าอาหารเช้าขึ้นและเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการใช้ชีวิตครับเนื่องด้วย กฎหมายแรงงานของอังกฤษในตอนนั้นเนี่ยเขากำหนดให้คนเนี่ยเริ่มทำงานกันตั้งแต่ตี 5เลยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยต้องเริ่มหาอะไรมาใส่ท้องเพื่อให้มีแรงไปทำงานตั้งแต่เช้าครับต่อมาในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับคนเนี่ยเริ่มทำงานกันหนักขึ้นครับและนั่นเองนะครับเป็นจุดที่มื้อเช้าเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญของสังคมคนทำงานนั่นเองเพราะว่าแรงงานนะครับต้องการพลังงานเพื่อมาทำงานให้ได้ตลอดทั้งวันซึ่งก็ไม่ได้มีธรรมเนียมหรอกครับว่ามื้อเช้าเนี่ยเขาจะต้องกินอะไรกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่เหลือจากวันก่อนๆนะครับอาจจะเป็นพวกขนมปังเป็นชีสที่หาได้ง่ายๆทั่วไปครับและด้วยความที่เขาต้องการพลังงานที่สูงมากๆเนี่ยนะครับเวลาผ่านไปเนี่ยมื้อเช้ามันก็ถูกเพิ่มด้วยเมนูต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อไก่ย่างต่างๆผลก็คือด้วยความที่มื้ออาหารมันหนักมากๆเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาสุขภาพระดับชาติครับเพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่เนี่ยมีอาการอาหารไม่ย่อยหรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อกันนั่นเองนั่นทำให้ คนเนี่ยเริ่มโหยหาอาหารเช้านะครับที่สามารถย่อยง่ายแล้วก็ให้พลังงานได้ดีครับซึ่งซีเรียลเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ แล้วถ้าถามว่าซีเรียลมาจากไหน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ในตอนนั้นนะครับมีหมอนักโภชนาการชื่อเจมส์คาเลบแจ็กสันครับ โดยเขาก่อตั้งศูนย์พักพิงขึ้นในแดนส์วิลล์สหรัฐอเมริกานะครับ เจมส์เนี่ยนะครับเป็นคนที่เคร่งศาสนามากๆครับแล้วก็ยังเป็นมังสวิรัติด้วยครับเขาเชื่อว่าการไม่กินเนื้อเนี่ยนะครับแล้วก็อาหารแปรรูปเนี่ยจะทำให้มีสุขภาพที่ดี เขาจึงได้คิดค้นซีเรียลขึ้นมาครับแล้วก็เรียกมันว่ากรานูล่าในปี 1863 ครับซึ่งเวอร์ชันแรกของซีเรียลเนี่ยบอกเลยครับว่ามันทั้งไม่อร่อยและที่สำคัญก็คือแข็งมากๆ แข็งแบบเคี้ยวไม่ได้ครับจนต้องเอาไปแช่ไว้ในนมกว่า 20 นาที จึงจะสามารถกินได้ และนั่นเองแหละครับก็กลายเป็นภาพจำที่หลายๆ คนคุ้นชินกันว่าซีเรียลเนี่ยจะต้องกินกับนมครับ โดยในภายหลังนะครับก็มีหมอนักโภชนาการอีกคนที่ชื่อว่าจอห์นฮาร์วีย์ Kellogg ครับเขาได้ไปเยี่ยมเยือนศูนย์พักพิงของเจมส์คาเลบแจ็กสันแล้วก็ประทับใจในซีเรียลนะครับเขาก็เลยเอากลับมาทำของตัวเองซะเลย แต่เขามีการปรับปรุงเล็กน้อยครับด้วยการใช้ธัญพืชที่นิ่มกว่าแล้วก็ชิ้นเล็กกว่า แล้วก็เรียกมันว่ากรานูล่าเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาปรับชื่อนิดหน่อยโดยการสะกดด้วยตัว O แทนเพื่อไม่ให้โดนฟ้องทางกฎหมายแหละครับ ซึ่งหลังจากที่สร้างซีเรียลของตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับ จอห์นฮาร์วีย์ Kellogg เนี่ยเขาก็เอาซีเรียลเหล่านี้เนี่ยนะครับไปเสิร์ฟให้กับผู้ป่วยในศูนย์พักพิง แล้วก็แขกที่มาเยี่ยมเยือนศูนย์พักพิงของตัวเอง ซึ่งเขาก็มีศูนย์พักพิงชื่อ Battle Creek นะครับอยู่ในมิชิแกน โดยตามหลักโภชนาการของจอห์นฮาร์วีย์ Kellogg เนี่ยนะครับเขาจะคล้ายๆกับแจ็คสันเลยครับก็คือการไม่กินเนื้อสัตว์นะครับอาบน้ำบ่อยๆ ออกกำลังกาย แล้วก็กินพวกธัญพืชนะครับ แต่นอกจากนี้นะครับ Kellogg เองเนี่ยเขายังเป็นคนที่เคร่งศาสนามากๆด้วย และเขาก็เชื่อว่าการช่วยตัวเองเนี่ยมันเป็นความชั่วร้ายมากๆเลย โดยการกินซีเรียลของเขาเนี่ยจะสามารถป้องกันความชั่วร้ายนี้ได้ครับ แต่ทั้งนี้ครับจอห์นฮาร์วีย์ Kellogg เป็นหมอครับไม่ใช่นักธุรกิจ แต่คนที่เป็นเนี่ยคือน้องชายของเขาครับวิลคีธ Kellogg วิลนะครับมีไอเดียเรื่องการต่อยอดซีเรียลของพี่ชายเนี่ยแล้วก็เคยมีการเสนอกับจอห์นฮาร์วีว่ามีคนที่ต้องการความสะดวกสบาย แล้วก็รักสุขภาพเนี่ยอยู่นอกศูนย์พักพิงอีก ให้เอาไปทำเป็นธุรกิจให้ออกขายซะ จะได้แบบสร้างรายได้จากตรงนี้ด้วย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจอห์นฮาร์วีย์ Kellogg ก็ไม่เอาด้วยกับน้องชายครับทำให้ตอนนั้นนะครับวิลตัดสินใจที่จะออกมาเปิดแบรนด์ซีเรียลของตัวเองภายใต้ชื่อบริษัท Battle Creek Toasted Cornflake Company ครับในปี 1906 ก่อนที่จะกล่อมให้จอห์นนะครับขายสิทธิ์การทำคอร์นเฟลกเนี่ยให้กับตัวเองครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Kellogg Toasted Cornflake Company ในเวลาต่อมาครับ ทีนี้ครับพอเห็นน้องชายตัวแสบอย่างวิลเนี่ยได้ดิบได้ดี จอห์นก็โอ้โหอยู่เฉยไม่ได้ครับเขาก็เลยคิดว่าอยากจะเปิดแบรนด์ซีเรียลของตัวเองเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ตั้งขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่งครับแต่ว่าใช้ชื่อ Kellogg's เหมือนกันเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าวิลก็เหวอไปเลยเพราะว่าอยู่ดีๆพี่ชายก็ออกมาตั้งแบรนด์ซีเรียลแข่งกับตัวเองแถมใช้ชื่อ Kellogg's เหมือนกันอีกและแม้ว่าสินค้าซีเรียลของวิลเนี่ยนะครับจะขายดีมากๆอยู่แล้วแต่การที่มีสินค้าชนิดเดียวกันใช้ชื่อแบรนด์เดียวกันออกมาตั้งแข่งเนี่ยนะครับมันไม่เป็นผลดีกับธุรกิจอยู่แล้วครับนั่นทำให้วิลเนี่ยตัดสินใจยื่นฟ้องพี่ชายของตัวเองครับแล้วจอห์นเองเนี่ยก็ยื่นฟ้องวิลเหมือนกันในข้อหาที่ว่าวิลเนี่ยขโมยการคิดค้นของตัวเองไปครับซึ่งการฟ้องร้องระหว่างพี่น้องเนี่ยนะครับก็กินเวลาไปเกือบ10 ปีเลยครับภายใต้คำถามง่ายๆที่ว่าใครคือเจ้าของ Kellogg's ตัวจริงซึ่งวิลเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเวลาพูดถึงชื่อ Kellogg's เนี่ยนะครับผู้คนทั่วไปเนี่ยมักจะนึกถึงคอร์นเฟลกของตัวเองนะครับซึ่งศาลเนี่ยก็เห็นด้วยครับแล้วก็ตัดสินให้วิลเป็นฝ่ายชนะในที่สุดทำให้วิลเนี่ยเป็นเจ้าของ Kellogg's ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ใช่จอห์นฮาร์วีย์ Kellogg แต่เป็นวิลคีธ Kellogg ครับซึ่งหลังจากตรงนั้นเองเนี่ยทำให้จอห์นฮาร์วีย์ Kellogg เนี่ยยังสามารถใช้ชื่อ Kellogg's ในผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้อยู่ครับแต่ว่าจะเขียนไว้ได้เป็นตัวเล็กๆแค่มุมกล่องเท่านั้นเองซึ่งระหว่างนั้นนะครับที่มีการฟ้องร้องกันอยู่เนี่ย ศูนย์พักพิงของจอห์นเนี่ยนะครับเขาก็ได้ออกนิตยสารสุขภาพที่ชื่อว่า Good Health ออกมาซึ่งมีบทความที่เขียนโดยเลน่าคูเปอร์ซึ่งเลน่าคูเปอร์เนี่ยนะครับเป็นนักโภชนาการที่อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของจอห์นอีกทีหนึ่งครับเขาเขียนบทความที่เสนอแนวคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสำคัญกับมื้อเช้าน้อยมากเพราะว่ามันคือมื้ออาหารที่ช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ได้ครับถูกตีพิมพ์ออกมาในปี 1917 Kellogg นะครับเห็นว่ามันเป็นวลีที่เด็ดแล้วก็เหมาะกับสินค้าของตัวเองมากๆและเผลอๆเนี่ยอาจจะบอกให้เลน่าเป็นคนเขียนด้วยซ้ำก็เลยหยิบวลีนี้ประโยคนี้เนี่ยนะครับมาใช้ในการโฆษณาสินค้านะครับเป็นสโลแกนหลักของสินค้าเลยก็ว่าได้แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเริ่มคิดว่ามื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญจริงๆรวมถึงมีภาพจำที่ว่าซีเรียลคืออาหารเช้าด้วยนั่นเองครับและหลังจากนั้นเองครับ Kellogg's ก็ดูเหมือนจะพยายามตอกย้ำแนวคิดนี้อยู่เสมอมาครับอย่างในช่วงที่เริ่มมีการค้นพบวิตามินขึ้นนะครับก็มีการโฆษณาว่า ซีเรียล Kellogg เนี่ยเป็นแหล่งวิตามินสำคัญที่จะดูดซับได้ดีในตอนเช้าที่ร่างกายโดนแสงแดดนะครับหรือในช่วงที่ผู้หญิงเริ่มเข้ามามีบทบาทในตลาดแรงงานเองเนี่ยทำภาพโฆษณานะครับที่มีคุณแม่เตรียมอาหารให้ลูกๆแบบง่ายๆด้วยการเตรียมซีเรียล Kellogg's นะครับแล้วก็เตรียมไปทำงานได้เร็วขึ้นตรงนี้เองแหละครับที่เขายังย้ำความสำคัญของมื้อเช้าว่าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดอยู่เสมอครับโดยสรุปแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่ารูปแบบการใช้ชีวิตในสังคมที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนี่ยมันก็ได้ให้กำเนิดมื้อเช้าอย่างเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาก่อนที่มันจะถูกเพิ่มความสำคัญด้วยการเปลี่ยนแปลงในแต่ละยุคสมัยและถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดในการขายผลิตภัณฑ์ที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมอาหารไปตลอดกาลอย่างซีเรียลครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของหลายๆคนอยู่นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมในปัจจุบันนี้นะครับมีงานวิจัยสมัยใหม่มากมายนะครับที่ ออกมายืนยันว่ามื้อเช้าเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญไปมากกว่ามื้อไหนในชีวิตประจำวันของเราเลยครับ และมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเลยที่สุขภาพของเราจะแย่ลงหากเราข้ามมื้อเช้าไป ทั้งนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายแล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะครับ ซึ่งควรปรับการกินให้เหมาะสมและเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ซึ่งนั่นแหละครับคือวิธีที่จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่กินตามเวลาที่โฆษณาบอกเราเอาไว้ครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักทับสุริ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด พบกับผมนะครับทักทับสุรีนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเรียกได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมีให้เห็นกันอยู่ทั่วไปเลยครับ แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของใครหลายๆ คนไปแล้วแหละ ซึ่งก็จะมีให้เลือกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ พิซซ่า ทาโก้ หรือว่าไก่ทอดต่างๆนะครับ ซึ่งก็มักจะเสิร์ฟคู่กับน้ำอัดลมรสชาติต่างๆ ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะโคลาแต่ทีนี้ครับสงสัยไหมครับว่าทำไมบางร้านถึงเสิร์ฟแต่ Pepsi ไม่มีโค้กแล้วทำไมบางร้านที่เสิร์ฟโค้กถึงไม่มี Pepsi เหตุผลของเรื่องนี้นะครับ ถ้าตอบอย่างง่ายๆเนี่ยก็คือแต่ละร้านเนี่ยเขามี partner ที่ไม่เหมือนกันนั่นเองครับ ซึ่งพอดีลกับเจ้าหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็คงไม่อยากจะให้ร้านเนี่ยดีลกับเจ้าที่เป็นคู่แข่งด้วยใช่ไหมล่ะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าร้านไหนมีโค้กก็จะไม่มี Pepsi ร้านไหนมี Pepsi ก็จะไม่มีโค้กครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราพอจะสังเกตกันได้เลยเนี่ยก็คือร้านไหนที่มีแต่ Pepsi ไม่มีโค้กเนี่ยแปลว่าร้านนั้นเนี่ยอยู่ในเครือของ Yum Brands เครือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ซึ่งที่น่าสนใจก็คือ Yum Brands เนี่ยจริงๆ แล้วเขามีที่มามีต้นกำเนิดมาจากสงครามโคลาระหว่าง Pepsi แล้วก็โค้กด้วยครับ แล้วถ้าถามว่าสงครามโคลาเนี่ยสงครามน้ำอัดลม มันทำให้เกิดเครือร้านอาหารขึ้นมาได้ยังไง เดี๋ยวเราย้อนกันไปสัก100 กว่าปีครับ อย่างที่หลายคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่าโคคาโคล่าหรือว่าโค้กเนี่ยถือเป็นแบรนด์โคลาแบรนด์แรกของโลกนะครับที่เกิดขึ้นมาในปี 1886 ส่วน Pepsi เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ตามมาทีหลังนะครับในปี 1893 ซึ่งทันทีที่ Pepsi เกิดขึ้นมาเนี่ยสงครามโคลาระหว่าง 2 แบรนด์เนี่ยมันก็ได้ประทุขึ้นทันทีครับ โดยตลอดการแข่งขันกันในวงการน้ำอัดลมระหว่าง 2 แบรนด์นี้นะครับทั้งสองก็ซัดกันไปซัดกันมาด้วยเรื่องของโฆษณาเป็นหลักเลยครับแต่ในภาพรวมแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าโคคาโคล่าเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าครับในฐานะแบรนด์ต้นกำเนิดแบรนด์ original นั่นทำให้มีแต้มต่ออยู่เสมอนั่นเอง ในขณะที่ Pepsi เองนะครับล้มลุกคลุกคลานมาก ถึงขนาดเคยประกาศล้มละลายถึง 2 ครั้งครับ และที่สำคัญก็คือเคยยอมแพ้มาแล้วด้วยโดยการเสนอขายบริษัทให้กับโคคาโคล่าไปเลยครับ แต่ว่าแน่นอนแหละครับโคคาโคล่าเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาเลือกที่จะปฏิเสธไปทั้ง 2 ครั้งที่ Pepsi เสนอให้เลยครับ ในช่วงนั้นนะครับร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยเลือกเสิร์ฟโคคาโคล่าเป็นหลักนะครับ ซึ่งมันก็มีผลต่อยอดขายและ เรื่องของการสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้บริโภคด้วยทำให้ Pepsi เองเนี่ยเขายิ่งสู้ยากขึ้นไปอีกครับแต่ว่าจุดนี้แหละครับมันก็เป็นจุดที่ Pepsi เขาเล็งเห็นโอกาสสำคัญในเรื่องของธุรกิจอาหารไอเดียของ Pepsi ก็คือแทนที่จะดันทุรังแข่งกับโคคาโคล่าในตลาดน้ำอัดลมเพียงอย่างเดียวซึ่งเจ้านั้นเนี่ยเขาได้เปรียบอยู่แล้วครับทำไมไม่ลองหันมาแข่งขันในธุรกิจอาหารซึ่งก็ต้องอาศัยน้ำอัดลมเหมือนกันแทนที่จะเอาเงินไปทุ่มกับการตลาดแล้วก็การทำโฆษณาแพงๆเพื่อให้ร้านอาหารสนใจที่จะเอาโคล่าของเขาไปเสิร์ฟเนี่ยทำไมไม่ซื้อร้านอาหารมาเลยแล้วก็ไปเสิร์ฟโคล่าของตัวเองในนั้นเลยล่ะ อันนี้คือความคิดของ Pepsi ในตอนนั้นครับเพราะว่าแทนที่จะดึงดูดให้เขาเอาของเราไปเสิร์ฟเนี่ยเราไปซื้อเขาแล้วเสิร์ฟของตัวเองเลยเนี่ยชัวร์กว่าเยอะครับด้วยไอเดียนี้เลยครับก็เลยทำให้ Pepsi เนี่ยเขาก้าวเข้าสู่ธุรกิจอาหารด้วยการซื้อพิซซ่าฮัทในปี 1977 หลังจากนั้นก็ซื้อทาโก้เบลในอีก1ปีให้หลังและก็มาซื้อ KFC ในปี 1986 ครับซึ่งทั้ง3แบรนด์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น3แบรนด์หลักของ Yum Brands มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับซึ่งหลังจากที่ Pepsi นะครับซื้อทั้ง3แบรนด์มาแล้วเนี่ยเขาก็ให้ทั้ง3แบรนด์ซึ่งมีฐานลูกค้ามากมายอยู่แล้วเนี่ยเสิร์ฟ Pepsi ให้กับลูกค้าครับแล้วก็ซื้อแบรนด์อื่นๆเพิ่มเติมในภายหลังด้วยแต่หลังจากเข้ามาลุยในธุรกิจอาหารภายใต้การดำเนินการของ PepsiCo ได้ 20 ปีนะครับเขาก็เริ่มมีวิสัยทัศน์แล้วก็แนวทางที่เปลี่ยนไปครับทำให้ Pepsi เนี่ยตัดสินใจแยกธุรกิจอาหารออกมาต่างหากนะครับเนื่องจากต้องการโฟกัสกับเครื่องดื่มของตัวเองให้มากที่สุดบวกกับเทรนด์การลงทุนที่เปลี่ยนไปในยุคนั้นด้วยครับคือเทรนด์การลงทุนในยุคนั้นนะครับช่วงยุค 90 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงจากยุค 60-70 มากๆคือจากเดิมในช่วงยุค 60-70 นะครับนักลงทุนเขาจะเลือกลงทุนในหุ้นที่เอาเงินเนี่ยไปกระจายกับหลากหลายธุรกิจนะครับเพื่อกระจายความเสี่ยงโดยเชื่อว่ามันจะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับพอร์ตตัวเองนะครับแต่ว่ามาในยุค 90 เนี่ยนะครับมันมีเทรนด์ที่เริ่มเปลี่ยนไปครับนักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องของความมั่นคงและก็ความเสี่ยงเหมือนเคยอีกแล้วครับเขาสนใจเรื่องของผลตอบแทนที่มันหนักๆเน้นๆมากกว่าบวกกับข้อมูลจากนักวิเคราะห์ในตอนนั้นนะครับที่บอกว่าบริษัทที่โฟกัสกับลายสินค้าที่น้อยกว่าจะสามารถทำกำไรสูงกว่าบริษัทที่มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ซึ่งมีความเกี่ยวข้องเพียงน้อยนิดกับสินค้าหลักของธุรกิจครับซึ่งนั่นเองเนี่ยก็ทำให้เกิดแบรนด์ spin-off ของ PepsiCo ที่ชื่อว่า Tricon Global Restaurants นะครับซึ่งชื่อ Tricon เนี่ยมันก็มาจากชื่อ 3 ร้านหลักนั่นแหละครับและ Tricon เนี่ยก็ยังคงเติบโตในธุรกิจอาหารอย่างแข็งแรงนะครับมีการร่วมมือทำร้านอาหารแบบต่างแบรนด์ขายที่เดียวกันกับ Yorkshire Global Restaurant ด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย Yorkshire เขาถือ A&W แล้วก็ John Silver อยู่จนในที่สุดนะครับเขาก็ตัดสินใจควบรวมกันในปี 2002 แล้วก็เกิดเป็นชื่อ Yum Brands ขึ้นมาในที่สุดครับเป็นผลให้ทั้ง A&W แล้วก็ John Silver ที่เคยเสิร์ฟโคคาโคล่าเนี่ยเปลี่ยนมาเสิร์ฟ Pepsi ด้วยในเวลาต่อมาครับแต่ว่าหลังจากที่ควบรวมดีลมาได้ไม่นานเนี่ยนะครับในปี 2011 เนี่ย Yum Brands ก็ประกาศลอยแพ A&W แล้วก็ John Silver นะครับเนื่องจากยอดขายไม่ค่อยดีไม่ได้เติบโตอย่างที่หวังไว้นะครับแล้วก็หันไปโฟกัสกับ 3 แบรนด์ลูกรักอย่าง KFC Pizza Hut แล้วก็ Taco Bell แทนครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาโดนเปลี่ยนโฟกัสอีกแล้วครับ โดย Yum Brand นะครับได้ขายสิทธิ์แฟรนไชส์ A&W นะครับให้กับ Great American Brand ดูแลสาขาในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ส่วนในไทยเนี่ยมี Global Consumer ครับเป็นผู้ดูแล A&W แต่ก็พ่ายแพ้ในช่วงโควิดไปขาดทุนหนักจนต้องขายทิ้งในที่สุดครับ ในขณะเดียวกันนะครับ Yum Brand เนี่ยยังต้องประสบปัญหาการดำเนินธุรกิจในจีนด้วยครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของสารปนเปื้อนแล้วก็การขนส่งจากซัพพลายเออร์หลายต่อหลายครั้งเลยครับ รวมถึงเทรนด์ของการผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ทาง Yum Brands นะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าเป็นการดีกว่าถ้าเราจะ spin off แบรนด์ออกมาเป็น Yum China นะครับในปี 2015 ซึ่งก็ดำเนินการแล้วเสร็จในปี 2016 ครับโหเรียกได้ว่า spin off กันเก่งมาก ๆ เลย แล้วก็ดูเหมือนว่าการตัดสินใจแก้ปัญหาที่ผ่านมาของ Yum Brands เนี่ยจะได้ผลดีนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ Yum Brands ยังสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นเครือร้านอาหารอันดับหนึ่งของโลกนะครับ มีร้านอาหารในเครือกว่า 55,000 ร้านในกว่า 155 ประเทศทั่วโลกครับ แล้วก็สามารถทำรายได้มหาศาลในปี 2022 นะครับทำรายได้ทั่วโลกไปกว่า 6,840 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยไม่นับในจีนนะครับ เพราะว่าเขาแยกไปเป็น Yum China แล้วเนาะ โดยสรุปนะครับ แม้ว่า Yum Brands จะมีต้นกำเนิดมาจากสงครามโคลาที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเป๊ปซี่ก็ยังเอาชนะโค้กไม่ได้สักที แต่ว่าเจ้าแบรนด์ spin-off ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเติบโตได้ดีในธุรกิจร้านอาหารทั่วโลกนะครับ เป็นผลมาจากการตัดสินใจแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดและทันท่วงที ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาของ Yum Brands ครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักทับสุริ
สวัสดีครับ พบกับผมทักทับสุริ และนี่คือ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดครับ พบกันอีกเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify Podcast แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เรามี TikTok แล้วด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ชอบกินปิ้งย่างไหมครับ ชอบกินหมูกระทะกันไหมครับ โอ้โหสำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่าเมนูโปรดครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอพูดถึงปิ้งย่าง พูดถึงหมูกระทะเนี่ย ผมเชื่อว่าแบรนด์หนึ่งที่หลายคนนึกถึงเป็นชื่อแรกๆเนี่ยนั่นก็คือ Barbecue Plaza ครับ เพราะว่า Barbecue Plaza เนี่ยนะครับเขาเป็นแบรนด์หมูกระทะปิ้งย่างนะครับที่ อยู่กับคนไทยมาเนี่ยเข้าปีที่ 36 แล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นขวัญใจของชาวไทยมาตลอดเลย เขาก็จะมาพร้อมกับมัสคอตมังกรเขียวอย่างบาร์บีก้อนใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเป็นที่จดจำของผู้บริโภคได้ดีมาอย่างยาวนานครับ ซึ่งในภายหลังนะครับก็จะมีมัสคอตอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาตีคู่กันกับบาร์บีก้อนนั่นก็คือคามะจังนั่นเอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นสุดน่ารักของแบรนด์เลย แต่ไม่นานมานี้ครับ หลายคนก็เริ่มสังเกตได้ว่าคามะจังในร้านเนี่ยโอ้โหหน้าบึ้งซะแล้ว จากปกติที่เป็นหน้ายิ้มรับลูกค้าอยู่ตลอดเวลา แต่ทำไมวันนี้คามะจังถึงหน้าบึ้งซะอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันครับ คามะจังหน้าบึ้งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญล่าสุดของ Barbecue Plaza อย่างพลิกพลิกให้ชีวิตอร่อย ซึ่งก็มีเมนูหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคแปลกใจและก็สนใจมากๆ นั่นก็คือคามะจังหน้าบึ้งนั่นเอง คามะจังหน้าบึ้งนะครับคุณผู้ชมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญล่าสุดของ Barbecue Plaza อย่างพลิกพลิกให้ชีวิตอร่อย ซึ่งการที่คามะจังหน้าบึ้งเนี่ยนะครับก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความสนใจและก็แปลกใจเป็นอย่างมากนะครับเสิร์ฟมาในชุดอาหารแล้วก็ทำให้เป็นอีกหนึ่งความสนุกที่ผู้บริโภคจะต้องคอยมาลุ้นอยู่ตลอดว่าจะได้คามะจังหน้าบึ้งหรือว่าหน้ายิ้ม แต่คำถามที่หลายคนเขาสงสัยแล้วก็สนใจมากกว่าเนี่ยก็คือเกิดอะไรขึ้นกับน้องทำไมอยู่ดีๆ น้องก็ไม่ยิ้มแล้วซะงั้นคำตอบนี้นะครับถูกตอบไว้โดยคุณรัตกูลไทย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดของบริษัท Food Passion นะครับในอีเวนต์โคตรพลิกโคตรพีค Stand Up Comedy เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งตัวผมเองก็ได้ไปเข้าร่วมงานนี้ด้วยนะครับ ซึ่งคุณรัฐนะครับได้พูดถึง character ที่เป็นนางเอกนะครับแล้วก็เป็นกิมมิคสำคัญของแคมเปญอย่างคามะจังเอาไว้ พร้อมทั้งเปิดโอกาสนะครับให้ได้ร่วมตีความกันว่าทำไมคามะจังถึงหน้าบึ้ง แม้ปกติแล้วจะยิ้มรับลูกค้าที่ไปทานอยู่ตลอดเวลาก็ตาม จริงๆ แล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นการสะท้อนทั้งแคมเปญผ่านการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆใน character นี้แหละครับ เพราะว่าถ้าสังเกตนะครับจะพบว่าหน้าบึ้งของน้องเนี่ยมันเป็นแค่การพลิกกลับด้านของรอยยิ้มของน้องเท่านั้นเอง สอดคล้องกับแคมเปญพลิกพลิกให้ชีวิตอร่อย ซึ่งหยิบเอาเรื่องราว insight นะครับของไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้เนี่ยมาเล่าว่าชีวิตนะครับมันก็ไม่ต่างจากการพลิกหมูบนเตา ซึ่งก็ต้องพลิกกันไปพลิกกันมานะครับพลิกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุกนี่แหละครับพลิกเร็วไปเดี๋ยวก็ไม่สุกหรือว่าปล่อยนานไปไว้เดี๋ยวมันก็จะไหม้นะครับแต่ว่ามันก็เหมือนชีวิตนั่นแหละครับมีสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าหน้าเตา แล้วก็ให้เราเนี่ยได้แชร์ moment กับคนตรงหน้าครับซึ่งบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยนะครับเขาก็จะอยู่เคียงข้างทุกมื้อของคุณเสมอ คอยมอบประสบการณ์มื้ออาหารที่ดีที่สุดให้ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขก็ตาม อันนี้คือคอนเซปต์ของแคมเปญคร่าวๆนะครับโดยแคมเปญนี้นะครับเป็นวิวัฒนาการที่ต่อยอดมาตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงสโลแกน แล้วก็เริ่มต้นแคมเปญสำคัญนะครับจากตัวจริงอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างที่เราคุ้นหูกันใช่ไหมครับเมื่อก่อน สู่ธุรกิจที่ใส่ใจมากกว่าแค่เรื่องอาหารครับแล้วก็กลายเป็นทำมื้อนี้ให้ดีที่สุดเมื่อ 10 ปีก่อนนะครับกลายเป็นเหมือนกับ brand promise แล้วก็ brand thinking มาจนถึงปัจจุบันด้วย โดยการสื่อสารเรื่อง Moment of Now นะครับให้ใส่ใจกับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยเป็นแกนหลักของ Barbecue Plaza เลยก็ว่าได้ครับ หลังจากนั้นครับก็มีการต่อยอดสู่ Barbecue Fulfill นะครับที่มาพร้อมคำถามอย่างดีกว่านี้มีอีกไหม เป็นโครงการนะครับเป็นแคมเปญที่มีการแปรรูปวัตถุดิบที่เหลือจากการตัดแต่งนะครับไปผ่านกระบวนการแล้วก็ทำเป็นอาหารสุนัขครับ ต่อมาก็มีแคมเปญที่เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคนต่างรุ่น อย่างถึงต่างเจนก็ blend เข้ากันได้บนโต๊ะนี้ ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นไหนก็ตามนะครับ ก็สามารถเข้าใจกันได้ ผ่านการเริ่มต้นพูดอะไรคุยอะไรกันง่ายๆ บนโต๊ะอาหารเดียวกัน หรือล่าสุดนะครับอย่างแคมเปญอยู่ด้วยกันก้อนที่ย้อนให้คนเนี่ยกลับไปโฟกัสกับเรื่องตรงหน้านะครับแล้ววางความกังวลใจต่างๆ ทิ้งเอาไว้ ก่อนที่จะมาเป็นพลิกพลิกให้ชีวิตอร่อยกับน้องคามะจังหน้าบึ้งในช่วงนี้นะครับซึ่งนอกจากจะมุ่งสร้างมื้อที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นการสื่อสารว่าเข้าใจ insight ของผู้บริโภคนะครับแม้ว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน แต่ยังไงก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์เหมือนกันแน่นอนครับ โดยแคมเปญเหล่านี้ของ Barbecue Plaza นะครับมันก็สะท้อนวิสัยทัศน์และการวางตัวของแบรนด์ว่า Barbecue Plaza เนี่ยเขาไม่ได้อยากให้ผู้บริโภคมองว่าเป็นแค่ร้านอาหารแล้วครับ แต่เป็นเพื่อนที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็มอบประสบการณ์ที่ดีให้มากกว่านั้น ทั้งนี้นะครับอาจต้องยกเครดิตนะครับส่วนหนึ่งให้กับเหล่ามัสคอตอย่างคามะจังแล้วก็บาร์บีกอนที่ช่วยขับเคลื่อนแคมเปญเหล่านี้มาโดยตลอดครับ โดยคุณรัฐนะครับเคยกล่าวถึงกลยุทธ์ 4C นะครับของ Barbecue Plaza ที่ประกอบไปด้วยเรื่องของ Customer Insights นะครับ Channels Management Character Marketing แล้วก็ Customer Relationship Management หรือว่า CRM นั่นเอง โดยตัว Character Marketing นี่แหละครับที่เป็นอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมาก ๆ ของ Barbecue Plaza เพราะว่าตัวดาวเด่นอย่างบาร์บีกอนเนี่ยนะครับเขามีหน้าที่เหมือนผู้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วทาง Barbecue Plaza เองก็ต้องการผลักดันให้เจ้าบาร์บีกอนเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคครับทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจนี้เขาเอาจริงเอาจังมาก ๆ กับมัสคอตตัวนี้เลยทีเดียว โดยตัวบาร์บีกอนเองนะครับเกิดขึ้นมาหลังจากที่บาร์บีคิวพลาซ่าเขาเปิดมาได้ 9 ปีครับ โดยคุณชูพงศ์นะครับผู้ก่อตั้งบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยเขาต้องการหาสัญลักษณ์ประจำร้านครับเพื่อสร้างความแตกต่าง แล้วก็เป็นที่จดจำของแบรนด์ จึงได้เลือกมังกรนะครับซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่ยิ่งใหญ่ของจีนครับแล้วเขาก็เอามังกรตัวเขียวๆตัวใหญ่นี่แหละมาตั้งหน้าร้านเลยในปี 2539 ซึ่งตอนนั้นนะครับก็นับว่าแตกต่างจากคู่แข่งมากๆ แตกต่างจากทุกร้านมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณร้านบอกว่าห้างเขาไม่ให้วางครับ แต่ทั้งนี้ครับก็กลายเป็นว่าการเอาเจ้าบาร์บีกอนมังกรเขียวตัวใหญ่มาตั้งไว้หน้าร้านเนี่ยได้ผลตอบรับที่ดีมาก และคนก็จดจำแบรนด์ได้ดีจากบาร์บีกอนครับจนหลายคนเนี่ยเรียกบาร์บีกอนแทนชื่อร้านอย่างบาร์บีคิวพลาซ่าไปแล้วครับ และในยุคต่อมาครับในปี 2554 ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับบาร์บีคอนขึ้นครับ นั่นก็คือบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยเขามีการ rebrand ครับ แล้วก็ตัวบาร์บีคอนเองก็ถูกเปลี่ยนโฉมด้วยเช่นกัน จากมังกรโบราณนะครับ ตัวเขียวๆเข้มๆนะครับ มีความแบบดูเป็นมังกรมากหน่อยเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นมังกรเขียวสุดน่ารักนะครับ หน้าตาเป็นมิตรมากขึ้น โดยได้รับการออกแบบใหม่โดยคุณมาซาโกะโอคามุรุดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นครับ เมื่อปี 2560 นะครับ ครบรอบ 30 ปีบาร์บีคิวพลาซ่าตัวชุดมัสคอตของบาร์บีคอนเองก็ยังได้รับการปรับปรุงใหม่ เป็นของขวัญครบรอบวันเกิด 21 ปีของเจ้าบาร์บีคอนด้วยครับ โอ้โห ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าบาร์บีคิวพลาซ่าเองเนี่ยลงทุนกับ character แบบเป็นเรื่องเป็นราวมากๆ เพราะโดยพื้นฐานแล้วนะครับบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยเรียกได้ว่าโตขึ้นมาจากบาร์บีคอนเลยจริงๆครับ นอกจากบาร์บีคอนแล้วนะครับ แน่นอนว่าสาวกบาร์บีคิวพลาซ่าทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับอีกหนึ่ง character นะครับสุดน่ารักก็คือตัวลูกชิ้นปลาหน้ายิ้มหวานอย่างคามะจังเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าคามะจังเนี่ยก็คืออีกหนึ่งมัสคอตของแบรนด์ที่ตามมาในปี 2558 ครับ โดยมี character เป็นเด็กหญิงอายุ 18 ปีที่เป็นเพื่อนรักของบาร์บีคอน ไปเรียนที่ญี่ปุ่นและกลับมาไทยเพื่อช่วยพี่ก้อนดูแลบาร์บีคิวพลาซ่าครับ โดยคามะจังเนี่ยนะครับเขาจะเป็น character ที่สดใสนะครับยิ้มรับลูกค้าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีคำพูดติดปากว่าให้พูดได้คำเดียวด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับทางแบรนด์เขาบอกว่าเป็นการแสดงถึงการเป็นตัวแทนแห่งการให้ของคามะจัง สะท้อนความมีน้ำใจแล้วก็การแบ่งปันสู่สังคมนั่นเองครับ ซึ่งด้วย character ที่สดใสนะครับแล้วก็มีความหมายที่ดีของคามะจังเนี่ยทำให้คามะจังกลายเป็น character ที่ผู้บริโภคโปรดปรานได้ไม่ยากครับ แล้วก็ยังได้รับบทตัวเอกในแคมเปญล่าสุดของบาร์บีคิวพลาซ่าอีกด้วย หลังๆมาครับทั้งบาร์บีคอนแล้วก็คามะจังเองก็มีบทบาทมากขึ้นในสื่อ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆของบาร์บีคิวพลาซ่านะครับและเริ่มทำหน้าที่เป็นผู้มอบความสุข โดยความต้องการให้ character เหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับผู้บริโภค โดยทางแบรนด์เนี่ยนะครับเขามีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้าง brand love ซึ่งเป็นสิ่งที่เหล่าผู้บริหารของ Barbecue Plaza เนี่ยจะพูดถึงบ่อยมากๆ และนั่นก็คือสิ่งที่แบรนด์เขาเชื่อครับ และยึดถือ emotional marketing เป็นหัวใจหลักมาโดยตลอด การจะทำแบบนั้นได้นะครับ character เนี่ยเรียกได้ว่าต้องเป็นเหมือนคนครับ ไม่ใช่แค่เป็นโลโก้ หรือว่าเป็นสัตว์ธรรมดาทั่วไป ทั้งนี้ก็เพื่อทลายกำแพงของการสื่อสารนั่นเองครับ คุณรัฐนะครับเขาบอกว่าพยายามจะทำให้บาร์บีคอนเนี่ยมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าทุกวันนี้โลกหมุนเร็วมาก ก้อนเนี่ยไม่ควรจะอยู่นิ่ง เขาควรได้เป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นตลอดเวลา เป็นเหตุผลให้เขาเนี่ยไปจับมือกับธุรกิจต่างๆ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเห็นว่าพอก้อนเนี่ยกลายเป็นคนแล้วมันจะเป็นยังไงครับ โดยสรุปแล้วนะครับที่คามะจังหน้าบึ้งเนี่ยเป็นเพราะว่าทางแบรนด์เองเขาต้องการที่จะสะท้อนเรื่องราวร้ายดีของผู้บริโภคที่แตกต่างกัน แล้วก็จะคอยอยู่เคียงข้างสร้างมื้อที่ดีไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขนั่นเองครับ เป็นการตลาดที่เรียกได้ว่าเล่นกับมาสคอตของแบรนด์ที่มากกว่าแค่เป็นโลโก้ของร้านครับ แต่ยังทำให้เป็นตัวแทนในการสื่อสารถึงผู้บริโภคอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังสามารถสร้าง brand love ให้กับธุรกิจได้ ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือพัฒนาการของมาสคอตเหล่านี้เนี่ยนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผู้บริโภคอย่างเราๆเองนะครับก็คงต้องลุ้นกันต่อไปว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีการเล่นอะไรกับมาสคอตทั้ง 2 ตัวนี้อีก พร้อมทั้งจะออกแคมเปญอะไรใหม่ๆ มาเซอร์ไพรส์ผู้บริโภคอีกบ้างครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน EP นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด แล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ